ที่นี่ย้อนไปแล้วเรื่องของความคืบหน้าคดีโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะจังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะ โดยทางปปช.นราธิวาสเขามีการเปิดเผยความคืบหน้าคดีโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกล่าสุดเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสำนวนก่อนเสนอคณะกรรมการปปช.ต่อไปค่ะ นายปกครองสุวรรณดาราผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสแหลงถึงความคืบหน้าทางคดีเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บบ้านเรือนทรัพย์สินได้รับความเสียหายจำนวนมากว่าการดำเนินทางคดีเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะคะประกอบด้วยส่วนแรกก็คือผู้กระทำความผิดที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐได้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้รับอันตรายสาหัสและได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจรวมทั้งความผิดฐานรวมกันนำสั่งทำนำข้าวและค้าดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ส่วนที่สองค่ะ ผู้กระทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเช่นเจ้าหน้าที่อบต.มูโนะทหารตำรวจฝ่ายปกครองซึ่งกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งในส่วนของคดีค่ะขณะนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้ส่งสำนวนนะมายังสำนักงานปปช.จังหวัดเพื่อรายงานผลไปยังคณะกรรมการปปช.ให้พิจารณาว่าสำนวนดังกล่าวเนี่ยนะมีความเที่ยงธรรมหรือไม่ส่วนกระบวนการค่ะจะแล้วเสร็จเมื่อไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆว่ามีครบถ้วนมากน้อยเพียงไหนทางนี้ค่ะการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐในคดีอาญาก็มีอายุความเนี่ย15 ถึง 20 ปีเลยนะคะซึ่งปปช.เขาก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกว่าล่าสุดตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบสำนวนนะคะก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการปปช.ดำเนินคดีกันตามต่อไป
ถูกต้องอย่างที่เขาบอกนะว่าถ้าหากว่าหลักฐานมีมาแค่ไหนเนี่ยก็คือจะได้ผิดหน้าเร็วแต่ว่าตอนนี้ถ้าหากว่าเคยมีหลักฐานต่างๆนะก็สามารถส่งให้เขาได้นะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะก็เป็นความคืบหน้าของคดีโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะของจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ